นี่ถ้าผมอนุรักษ์นี่ถ้าผม ไอ้พวกเป็นเต่าล้านปีไดโนเสาร์ผมมาเล่นนี้ไม่ได้หรอกก็พยายามให้เป็นเต่าล้านปีที่ ไปได้กับ ยุคสมัย ให้เป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ได้กับยุคสมัย แล้วก็ เห็นเท่ารู้เท่ากับยุคสมัยที่คนรุ่นใหม่เขารู้เขาเห็นเขาเป็น แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เปรียบก็คือ ก่อนที่เขาจะเกิดเราเกิดกับเขาเรารู้เราเห็นเราเป็นมามากกว่าเขา เพราะฉะนั้นเอามาเทียบกันแล้วเขากับเราบวกได้เลยว่า คนหนึ่งตักน้ำใส่ตุ่มไว้ จนเต็มตุ่มใช้เวลามา40ปีแล้วคนรุ่นใหม่ใช้เวลา20ปีมาตักน้ำใส่ตุ่มในน้ำหนักในเวลาในความสามารถไม่แตกต่างกัน ผมได้น้ำเต็มตุ่มแล้ววันนี้ แล้วพร้อมที่จะเติมลงไปได้เรื่อยๆเนี่ย คนรุ่นใหม่ก็อย่างมากก็ได้แค่ครึ่งตุ่ม แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นน้ำใหม่ <laughs> เป็นน้ำใหม่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรใครเพียงแต่บอกให้รู้ว่าบางทีก็ รากเหง้า มีความจำเป็นมีความสำคัญต้นไม้ ใบจะงามยอดจะสวยลูกจะดี รากต้องดี เหง้าต้องดีโคนต้องดีนี่ลุงโชคแกเขียนไว้ในเฟซของแกเมื่อวันก่อนต้นไม้จะดูดีจะดูสวย ลูกออกมา ลูกสวยลูกงามรสหวานรสดี รากต้องดี เมื่อรากต้องดีดินก็ต้องดี ดินก็คือ สิ่งที่ อยู่ในดินบ่มเพาะมาถ้าเป็นคนก็คือสิ่งที่พ่อแม่ซึมซับมาคุณธรรมศีลธรรม คือดิน ที่พ่อแม่ ซึมซับมาในตัวพ่อแม่ก็คือรากคือเหง้า ออกมาเป็นลูก เพราะฉะนั้น ลูก มันก็จะเหมือนต้นไม้ใบไม้ลูกไม้ ที่มีเกิดจากลำต้นลำต้นเกิดจากรากรากเกิดจากดินดีดินดีก็คือ ความรู้ภูมิปัญญา เหตุผลคุณธรรมศีลธรรมต่างๆที่พ่อแม่สะสมไว้ในตัวแล้วก็ ส่งต่อให้ลูกผ่านทาง DNA ผ่านทางเลือดทาง DNA ทางการสัมผัสสัมพันธ์ทางการได้ อบรมบ่มเพาะได้เลี้ยงดูได้อยู่ใกล้ได้กรอกได้ให้ข้อมูลไปวันๆ จนโตมาก็เป็นต้นไม้ที่ ใบไม้เขียวกิ่งก้านสาขาแข็งแรงลูกออกมาสวยงาม แต่ถ้าต้นไม้ต้นนั้นไม่มีรากไม่มีต้น อยู่ลอยๆเขาไม่เรียกต้นไม้ ถึงจะเป็นต้นไม้ถ้าไม่มีรากไม่มีเหง้าดินไม่ดีโดนลมหน่อยมันก็ปลิวขาดลอยกระจุยแล้วอย่างนี้เป็นต้น